เช็คสัญญาณเข้าสู่วัยทองแล้วหรือยัง วิธีสังเกตอาการเบื้องต้น สัญญาณเตือนเข้าสู่วัยทองพร้อมแนะวิธีการดูแลสุขภาพ และการรับมืออย่างเหมาะสม องค์การอนามัยโลกได้กำหนดให้วันที่ สิบแปด ตุลาคมของทุกปี เป็นวันสตรีวัยทอง เพื่อรณรงค์ให้สตรีที่อยู่ในวัยทองมีความรู้ความเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่เกิดขึ้น ตลอดจนความเสี่ยงด้านสุขภาพที่ตามมาหลังหมดประจำเดือน นำไปสู่การรับมืออย่างเหมาะสม สตรีที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบห้า ปีถึง ห้าสิบห้า ปี มักมีอาการเหล่านี้เมื่อเริ่มเข้าสู่วัยทอง วิธีสังเกตอาการสัญญาณวัยทอง เพื่อประเมินเบื้องต้นว่าท่านเข้าสู่วัยทองแล้วหรือยัง มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ สอง นอนไม่หลับ สาม หงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน สี่ ความต้องการทางเพศลดลง ห้า ร้อนวูบวาบ เหงื่อออกง่ายช่วงกลางคืน หก ปวดเมื่อยตามตัว ปวดหลัง ปวดข้อ เจ็ด ช่องคลอดแห้ง แปด ปัสสาวะบ่อยกว่าปกติ กลั้นไม่อยู่ สำหรับวิธีการดูแลสุขภาพในช่วงวัยทอง มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่บั่นทอนสุขภาพ เช่นการสูบบุหรี่ การเสพสิ่งเสพติด และของมึนเมา สอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบทุกหมู่ โดยเน้นแคลเซียม ซึ่งมีอยู่มากในอาหารประเภทถั่ว งา ผักใบเขียว ปลาเล็กปลาน้อย นม และผลิตภัณฑ์ของนม สาม ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ครั้งละ สามสิบ นาที สี่ พักผ่อนให้เพียงพอ และมีกิจกรรมเพื่อคลายเครียดบ้าง ห้า คู่สมรสควรจะได้มีการพูดคุยกันอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับความต้องการและปัญหาด้านเพศสัมพันธ์ หก เข้ารับการตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปี เจ็ด ในกรณีที่ท่านรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงในวัยทองรบกวนต่อคุณภาพชีวิตของท่าน อย่าลังเลที่จะไปพบแพทย์ ท่านจะได้พูดคุยปรึกษาเพื่อเลือกวิธีการแก้ไขปัญหา เช่นการใช้ฮอร์โมนยา หรือวิธีการอื่นที่เหมาะสมกับตัวท่านเอง